เออชนแล้วหนึ่งเรียบร้อยคว่ำนะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V.2 นั่นเองนะครับผมก็ไม่เจอกันนานมาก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 นะครับผมก็วันนี้มาแบบรถอ่ากระบะบรรทุกลีโอ <laughs> ก็อยู่กันในเกม Euro Truck Simulator 2 เหมือนเช่นเคยนะครับผมเกมเดิมเกมดีเกมเด่นของช่องนี้นะครับผมแต่วันนี้มาในแบบรูปแบบของ รถกระบะ โตโยต้ารีโว นั่นเองฮะ เอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับไอ้กับช่อง MPN Gamer V.2 นะตอนนี้ผมมีรถอีกหนึ่งคันที่จะเซอร์ไพรส์ของทุกท่านเป็น skin ของรถบัสนั่นเองนะครับผมได้ทำมาแล้วแต่ อี พี หน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับวันนี้มาดูกันก่อนไปกันสี่คันเลยวันนี้นี่ แล้วจะไปรับงานกันก่อนแล้วกันนะครับผมว่า ไปงานไหนยังไงตอนนี้เขาเริ่มออกกันไปแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเกมไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะ ก็ไปตรงไหนกันแล้ววะเนี่ย
ตามมาพี่ขี่ตามมาไปรับงานไปรับงาน
กำลังตามไปอยู่ครับ เออชนแล้วหนึ่ง เออชนแล้วหนึ่งเรียบร้อยคว่ำนะ
บอกแล้วตั้งโชคดี
<laughs>
เฮ้ยชนแล้วคว่ำเลย
ตั้งตั้ง
<laughs> อะไรอ่ะ
มันมันความง่ายมันความง่ายอย่าขี่แรงคันเนี้ย
กำลังมันเลยแบบ รถมันแรงดีแต่เบรกเบรกก็โคตรดีเลยก็ชอบเลย
พี่แม็กใช้ใช้เครื่องรองอันสุดท้ายอะเสียงเพราะเสียงมันจะเพราะ
อืมเสียงเสียงเพราะ
ใช่เหรอ รู้สึกว่าใช้อันสุดท้ายเลย
อันสุดท้ายเสียงไม่เพราะ
เอ้ย เดี๋ยว กับเล่นท่ายากละ
เอ้า ชิบหายขับผิดเลนด้วยเออชนอีกเอา แล้วเขาไปไหนกันแล้ววะเนี่ย บอกด้วยดิ
ๆดูตามชื่อเลยครับ
ตามชื่อมันหายไปจากแมปแล้วเนี่ย
นั่นแหละเลี้ยวขวานั่นแหละถูกละ
โอเค แล้วก็ขวาอีกทีใช่ไหมยูเทิร์นไปเลยใช่ไหม
ว้าย
ใครอ่ะ
ลงหรือขึ้นพี่
โอ้
โอ้ยมาติดรถเก๋งอีกกู
โอ้โหขับเร็วไม่ได้ด้วยนะโยก รถมันหนักครับรถมันหนักโอ้แล้วพอเบรกเบรกนี่คือแบบจึ๊กๆเลย
โอ้ยรถเก๋งไอ้เหี้ยเอ้ย
รถเก๋งแม่งแบบ
อีกทีหนึ่ง
ขวางทางเมื่อกี้
เออเออเออ มีกล้องเรดาร์ด้านบนด้วยนะบินโดรนตามรถด้วยนะ เออเออเออ
รถเสียไหม รถเสียไหมโคตรโยกอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วน้องรถพี่มันเป็นรถเดนนะ <laughs> เออ
ไอ้เหี้ยแล้วฝนตกอีกอ่ะ
ทางไหนวะลงล่างใช่ปะลงล่างใช่ปะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวทริปนี้ผมนำเอง
ตามสบู่
โอ้
ไม่เอาไม่เอาดีกว่าพี่ผมนำมันจบเร็วอ่ะพี่แม็กนำเรือ
นี่เป็นไงล่ะให้คุณทำอีกแล้วก็ต้องหยุดท้ายดิ ไปยังไงวะเนี่ยไปทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนคว่ำมีคนคว่ำ
อ่ะ ย้อนสอนเลยแล้วกัน
อ้าวขอบขอบขอบ
กูย้อนสอนเลยแล้วกัน กูย้อนสอนเลย
มีคนคว่ำมีคนคว่
ไม่แล้วไม่เมื่อกี้ไม่เห็นรถตรงไฟแดงหรือเปิด หรือเปิดหน้าปัดน้ำฝนไง
ฝนตกเหรอ
ฝนตกฝนตก
ฝนตกฝนตก
นี่เลยเราเราไล่มาทันแล้วเราไล่มาทันแล้วรถเราแรงที่สุดอะบอกเลยบอกเลย
ำไม่บอกนะ เอ้ยโมอะไรเยอะอ่ะ
ออกออกละ
ไม่ไม่รู้
ออกหลังสุดอะแต่ตามทันอะ
จอดแข่งไหมล่ะ มานี่มานี่พี่แม็กมาจอดออกดิวัดหน่อย รถเปล่าอ่ะรถเปล่านะบิดอีก
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเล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 ย
นับนับ
เฮ้ยเสียงเสียงโคตรเพราะเลยอ่ะ
นับเร็วนับเร็ว
หนึ่ง สองเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไฟเอาไฟเขียวดีกว่าไฟเขียวดีกว่า ไม่ทันแล้วถึงหน้างานแล้วมันจะบังนับอะไรตรงนี้
เออสักรอบโอ้
อ๋อกูกดผิด
<laughs> สักรอบอะไรถึงหน้างานแล้ว เฮีย
กูลืมเปลี่ยนเป็นหางตัวเองนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผมคนที่ดูในทาง
เอฟ ซี ครับ
เออ
เอฟ ซี ครับว่าไง
เอฟ ซีอันโอกิครับ เอฟ ซี อันโอกิ
อ่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เอียงวะ
อ๋อลืม
<laughs>
ลืมใส่หางอันนี้มาโถ
เอ๊ะว่าแล้ว
เฮีย
อ๋อฝนตกเฉยเลย
เออ รับงานครับรับงานแล้วไหนว่ารถหนักขึ้นนะวะผมไม่เคยรับงานเหมือนกัน
ยังมาแล้วเหรอ
รับแล้ว โอ้ยเฮีย
ไปไปไป
อันนี้คือคือวิธีการรับงานนะครับผมบอกทุกคนไว้เลยแล้วกันนะคนที่ดูอยู่ตอนนี้รับงานไม่เป็นนะดูนะดูวิธีการรับงานนะ
วิ่งไม่ออกเลยว่ะพี่
รับงานต่อจากเพื่อนนะเวลาเล่นคอนวอยนะบอกไว้เลยนะกด
ดูไว้นะเด็ก
อี เอส ซี นะเปิด อี เอส ซี ปั๊บนี่กดไปที่รูปด้านบนเลยปั๊บอ่าที่ชื่อห้องนะของผมเขียนว่า เอ็ม พี เอ็น นะอันนี้ถ้ากดไปเลยปั๊บ แล้วก็ไปดูที่เพื่อนรับงานจะมีคำว่ามันจะเป็นกาถูกถ้ารับงานแล้วจะกาถูกเรากดไปเลยหนึ่งทีกดมาที่ view and take and take ในนี้แล้วก็
เสียงรถเขา เสียงแหก กันนะ
<laughs> ไอ้หยุดลกชิบหายเลย
เขาพูดไวจัดอะจัดอะ
แล้วก็เราเลือกเราเลือกมาอันสุดท้ายเพื่อเป็นหางที่เราต้องใช้นะครับแล้วก็ระยะทางอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบสามกิโลเมตรนั่นเองนะฮะ กับ
กิโลเมตร
สามพันสามร้อยแปดสิบ กิโลกรัม
เสียงโคตรเพออ่ะพี่โอ๊ตเสียงเครื่องเนี้ย
โอเคเรามารับงาน
ๆพอพอ
พี่พีใส่เครื่องไหนมาพี่พี
ตามเพื่อนกันเลย ส่วนคนที่รับงานรับปกติ
ใส่เครื่องอันรองสุดท้ายอะ
อ๋อรอบสุดท้ายเคเครื่องเดียวกัน แล้วจะเบิ้ลทำไม
รถกูแรงไง
เดี๋ยวลงไปตบเลยดิข้างหลังเนี่ย
ชอบเร่งเครื่องเหรอ
รถแรง
<laughs>
ใช่เหรอวะนี่มารับเบียร์ลีโอที่โรงงานปูนเหรอใช่เหรอวะ
เอ้าลีโอมันผลิตจากปูนพี่ไม่รู้เหรอ เนี่ยไม่รู้อีกแล้ว
เออพี่พี่
ร่วงเลยกู
เนี่ยพี่ไม่
พูดเหมือนกูจะโง่
ความรู้ใหม่พี่โอ้
พูดเหมือนกูจะโง่แต่
รอรอพี่แม็กก่อน
แปลกๆอะ
มามาตั้งตั้งขบวนไง
อะไรวะพี่ลีโอทำจากปูนมึงบ้าเหรอ
เอาความรู้ใหม่เลยเนี่ยโหพี่
ความรู้ใหม่ๆจัด
พี่ไม่รู้ได้ไง
รู้ได้ไงอ่ะโอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
พี่ไม่รู้ได้ไงเนี่ยโอ้
ผมเป็นเจ้าของโรงงาน
โรงงานไหนก่อน
พร้อมนี่
ปุ่นนี่ของเพื่อนไปท้ายยกท้ายยกมันมาหน้ายกท้ายโหลดอะไรของมันวะ
เอารถหนักพี่เป็นสมจริงไง รถผมไม่ได้เสริมแหนบพวกพี่เสริมแหนบกันนะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคพร้อมพร้อมไปไปไป ความรู้
แต่ผมแค่เปลี่ยนเพลาเฉยๆไม่ได้เสริมแหนบแต่เปลี่ยนเพลานะ
เปลี่ยนเพลาเป็นเป็นเป็นเพลารถจักรยานปะ
คนอื่นเสริมแหนบนะแต่ไม่เปลี่ยนเพลา โอ้ เอาที่สบายใจเถอะ พี่ไม่ยางแตกกันได้ไงวะพี่ดูพี่ใส่ยางกันดิ
ยางล้อหน้ามันไม่จำเป็นไอ้น้อง
ล้อหลัง
อ๋อล้อหลังเหมือนล้อเล่นปะเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
แฮ่
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
<laughs> นี่แหละคือก็ต้องการมุกไม่หาต้องพาเพื่อนเครียดได้ได้เนี่ย
พี่แม็กไฟแดงมีไว้ทำอะไร
อ่ะ อ่ะมีไฟแดงอ้าวไอ้เหี้ยมีไม่โดนปรับนี่เลยสามร้อยหกสิบกูเนี่ยไปละ
โอ้รถปุ่นไม่แรงเลยวะโอ้
ไม่อยากเหยียบเดี๋ยวคนอื่นตามไม่ทัน
จ้าจ้า
โอ้
เอาที่เธอสบายใจ นะเธอนะ
ครับที่รักเออ
เออเออเออเรียบร้อยนี่จะจะจะคว่ำเลยจะคนอะไรจะคว่ำแล้ว
เออ นั่นนั่นจะทรงจะแทรกโอ้
น่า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 
ดูเขาทำตัวนะครับ
ขออนุญาตปาดนะครับ
ลีโอซิ่งนะวันนี้
ดูดูดู
กูได้ชื่อคลิปแล้ว
ดูเขาทำตัวนะ
กูได้ชื่อคลิปแล้วลีโอซิ่ง
เดี๋ยวก็คว่ำปล่อยเขาแซงนะ
แล้วบอกว่าเรื่อยๆดูกลับไปดีๆ
เออบอกว่าเรื่อยๆบอกว่าจะไม่นำนะดูเลย
เออเดี๋ยวจบเร็วไป
ผมก็ขับเรื่อยๆนะพี่
มันไม่ไวหรอกเก้าร้อยกว่าโลอะ ไกลเลยแหละ โอ้ยวุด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 
เออ เออ นิดหน่อย นิดหน่อยไงเลี้ยวไปนิดเดียวเกือบ
อุ้ย
วุด
แล้ว
เวลาเวลาเข้าอุโมงค์เสียงโคตรลั่นนะ
อันนี้วุฒมึงแอบกินหรือเปล่าวุฒไอ้ที่มึงแบกมามึงแอบกินหรือเปล่านี่ไงกูว่าแล้ว
ใช่ร้าน
โอ้โห
โอ้ยข้างหลังอ้อมข้างหลังอ้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราวุฒด้วย
เลี้ยวนิดเดียวเอง
เออรอข้างหลังนะฮะ
ไปเลย
ข้างหลังกันข้างหลัง
วุฒวุฒมันแอบกินว่ะวุฒมันแอบมากินหนึ่งลัง
บอกแล้วว่าเติมมา
เออเติมเบียร์เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เลี้ยวแค่นิดเดียวแม่งไปเลยเรียบร้อยเลย ขี่เร็วไม่ได้เลยนะแม่งจะเร็วไปเลยแล้วทีเดียวแม่งไปเลย
อ่าตกจุดจุดสุดท้ายได้ไงวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมสะบัดจังวะขับขับตรงๆเลยนะเนี่ย เรียบร้อยปุ่นปุ่นปุ่น ปุ่นเอาไฟหน้าไม่เปิดกูโดนปรับอีกเอ้า
นี่ไงบอกแล้วขับรถไม่เปิดไฟหน้าเอาลงขวาเหรอเกือบไปผิดทาง
เออเออ
เอ้ยเบรกเบรกปุ่นเบรกปุ่นปุ่นเบรกปุ่นเบรกปุ่น เจ้าพีเมื่อกี้หลบอะไรหลบหลบมดคันเหรอ
หลบมดหลบมด
อ๋อหลบมด ไอ้เจ้าปุ่นออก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 ไปหน่อยเร็วเร็วเร็วกูจะชนท้ายแล้วเร็ว
แซงเลยได้ปะ
เจ้าปุ่นแซงไปก่อนได้ไหมเออโอเค
อ่ะงั้นงั้นไปก่อนแล้วนะ
รีบไปไหนล่ะ
โอ้โห
ไปก่อน
ปะหกสิบเจ็ดสิบอะขับง่าย
ช้าเกินนะนะไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวใช่ใช่ช้าเกินได้
ร้อยหนึ่งก็ขับง่าย
เอ้ย
วุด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 
จอดรอ
เอ้ยเออ
เรียบร้อยวุดวุดวุดข้ามเลนวุดข้ามเลน
เออ
จอดรออยู่
เออ
เรียบร้อยกูชนด้วยเอา
เออ
จอดรออยู่ปั๊มนะจ๊ะ
รถกูดับเลย
เออเออ
อ่ารถไหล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 
รถไล่นี่รถไล่
รถกลับบ้านรถ
รถไหลนี่
รถ
กลับบ้าน
รถเลยในนี่รถติดแล้ว
รถกลับบ้านนี่รถกลับบ้านนี่
รถติดแล้วดิ
ลืมใส่เบรกมือ
ดูเสียงอาจารย์โคตรเพราะ
เออเอาอีกแล้วกระจกกูไปอีกแล้ว ไม่รู้มันจะเอากระจกหรือเอาไฟเลี้ยวแล้วตอนเนี้ย แต่พอเบรก
แล้วเบรกดีซะด้วย
คือเบรกทีหนึ่งท้ายยกอะ
แล้วเบรกดีซะด้วย
เบรกเบาๆสิก็เบรกเบาๆสิลูกพี่โอ้ยใครชนอะไรวะน่ะ
ไอ้เรา ไอ้เราก็ตีหนักเลยไอ้เราก็ตีหนักเลยดิ
เบรกเบรกเลย เบรกเบรกเลยเบรกเบรกเบรก โอ้ย
ตีหนักตีหนัก
ไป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  นำเลยสองคันนั้นอะ
อ๋อ
เฮียตบไปแต่เขาอีกคันหน้า หน้าสุดอะตบไปแต่รถบรรทุกอีก โอ้แต่คัน
ตกไฟ
แล้วใครมา
นี้มันซิ่งเว้ย
ยังไงวะเนี่ย
ตบไฟใส่กูเนี่ย
นี่ไงพี่
กดตัวไหนอะ
พี่ พี่ต้องเปิดไฟหรี่ก่อนพี่เปิดไฟสูงอยู่ ตัวเคตัวเค มันจะมีตัว J กับตัว K พี่ถ้าตัว J อะตบไฟ
อ๋อ
แล้วถ้าตัวเอ็มมาตบมึงแฮ่
อืม
ไปทางไหนวะอะไรขึ้นบนเหรอ
ลงล่างเนี่ยไม่เปิดแบบอะเจ๊ซ้ายเตะซ้าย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  ซ้าย
ซ้ายไหนอะ
แล้วขึ้นทำไมสะพานนะขึ้นทำไมลงมา
มันได้ขึ้นสะพาน
โอ้ย ขึ้นก็ขึ้นวะ
<laughs> มันได้ขึ้นสะพานน่ะเกาะเองกี่กิโลอ่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบแปด
อันนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบหก
โอเคทางลัด
ไม่ใช่ร้านหรอก <laughs> มันมาทางนี้มึงอะลงเลยมันเปลี่ยน
ไม่ก็คนอื่นเขาไปทางนู้นกัน
อ๋อเหรอแล้วกูผิดเหรอ
เออ
จุดหมายเดียวกัน
ไอ้จุดหมายเดียวกันไม่เป็นไร แล้วรถเป็นไรวะท้ายห้อยยี่หมายเลยโอ้คีย์บอร์ดกดไม่ติดว่าแล้วรถเป็นไร
เกี่ยวอะไรกันวะ
อ้าวคีย์บอร์ดกดไม่ติดมันจะขับยังไงเลยพี่
อ๋อเหรอมันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับท้ายห้อยอ่ะ
ก็เมื่อกี้ไงเร่งเครื่องอยู่แล้วใส่เกียร์แล้วรถมันไม่ไหลก็เลยนึกว่าเกียร์มันห้อย
อ๋อไม่ใช่สมจริงอะไรขนาดนั้น
ได้อะโตโต้คอซ่าเยอะ
เออโอเคโอเคโอเคไปเล่น My Summer Car ไหม
เกมอะไรวะมันทำไมคะ
เอ้าไม่รู้จักอีก
เฮ้ยพี่แม็กขับดีขึ้นนะเนี่ย
กูเกรงมึงไม่รู้เลยเนี่ย พวงมาลัยกูแม่ก็หักเลยนะกูบอกตรง
พี่วิ่งเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้วิ่งอยู่ร้อยเจ็ดสิบ
ก็ดี
อันนี้แมปทางด่วนปะเนี่ยมึงดูให้ดีดิ
พี่แม็กผมว่าเราเปลี่ยนไปเล่นอะโตโต้นะพี่จะขับง่ายกว่านี้
มันขับง่ายดิใช่ดิ
ขับง่ายกว่า
ขับเข้า
ขับง่ายกว่า
ได้ทุกคนอ่ะโตโต้อ่ะได้ทุกคนอ่ะ
ตำรวจอีกแล้วตำรวจอีกแล้ว โดนไปเลยห้าพัน เฮ้ยมึงยิบอันนี้ดิ คันนี้มีกี่เกียร์วะเนี่ยสิบสองเกียร์
โอ้
<laughs> หยอกหยอก
โอ้
แล้วดูใบปุ่นมันดีโอ้ย กระจกมันยังเอาปะเนี่ย
ก็มาหาไงแม่เห็นอยู่คนเดียว
อุ้ยรถติดชิบหายเลยอู้
อะไร ใครเป็นไร
รถโคตรติดเลย
พี่ไลฟ์สดป่ะพี่
ไม่ได้ไรไม่ได้ไร
วุฒิไรปะ
ไม่ได้ไร
เอ้า เอ้ยเอ้ยใครเดินท้ายกู
อะไรอยู่คนเดียวบอกใครชนท้าย โวยวายชื่อโวยวายแล้วเนี่ยเราอ่ะ
โวยวายโวยวายนะโวยวายนะ
ไม่รู้อยู่ดีมันบาดมันสะบัดเข้ากำแพงเหมือนกับจนตาย
รถมัน รถมันโยกไง สวัสดีครับ
แม่ไปครับ
สวัสดีครับฟู
แม่ไปครับผม
เนี่ยอันเนี้ยชนท้ายเอ้ยยังไม่กระตุกเลยว่ะ
แม่ไปครับผม
ต้องเรียงรอบใหม่เลย
สวัสดีครับฟู
โอ้ย ต้องจับพวงมาลัยแบบโคตรโคตรโคตรคงโคตรแข็งเลย
นี่
พี่หนึ่งไม่พี่ออสไม่มาเหรอ
ไปด้วย
พี่ออสชอบเล่น นึกว่าพี่ออสจะมา
เออพี่โอ๊ตไปไหนวะปกติแกมานะ
ด้วย
เออผมเห็นแกชอบเล่นนึกว่าแกจะมาวันนี้
อืมแกก็ถามถามอยู่นะว่าใครเล่นบ้างใครเล่นบ้างทุกวันอะ
อืม
ไปด้วยไปด้วย
แต่พอ พอเรามาแกไม่มาเฉยเลย
ไปทางไหนวะเนี่ย
มันตัดหน้าระยะประชิดเลยอะ
เออ
ถ้าไปขึ้นเขานี่น่าจะไม่ไหววะ
น่าจะต้องลองดูนะ
เออเดี๋ยวไปลองแบบเขา ต่อไป
ลองอันนี้ก็ได้ไหมอ่าที่อิตาลีอ่ะอาทิตย์อิตาลีอ่ะมีอยู่ว้าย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 
ทำไมหมดมันแดงวะ หึทำไมหมดแดง
รถเยอะจัง ฮะมอดอะไรแดง อันนี้เปล่าภาษาไทยเปล่า เฮ้ยเจ้าผียิกทันแล้วไล่ไล่ทันเจ้าผีแล้วว่ะ
เออ อะไรอยู่วะเนี่ย
มึงโดนไป อะไรอะไรด้านหลังแวบๆ เอาเจ้าพีทำไมไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวถ่ายด้วย
เจ้าพีไปไหนอ่ะ
ถ่าย
พี่พี่เป็นไรพี่
ไม่ได้เป็นไร
พี่เป็นไรพี่ เออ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 โอ้อะไรนี่รถเขาเยอะ
ไล่ชนเสแม็กซ์ซะบอ
เอ้ยก็มาดีครับ
ก็รออยู่ครับ
ก็มาดีครับ
ก็มาดิครับ
มาให้ทันแล้วไปว่ากันครับ
ตามไปทันแล้วค่อยมาใช้ชน
ใช่ มาให้ทันแล้วก็มาชวนนะ วุฒไปไหนแล้วว่าคนเดียวเลยนะโดดๆไปเลย
รถมันแรงรถมันแรง
อ๋อยังอยู่นะยังอยู่นะไอ้พูน <laughs> ขอโทษขอโทษน้องขอโทษ
หมดแดงได้ไงวะ
ขอโทษน้อง พี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษน้อง น้องไปไหน
ไอ้เอ้ย
น้องไปไหนน้อง
ลอยเลย แม่งเอ้ย
ไปไหน น้อง
กูโดนเขากระเด็นเลย
น้องไปไหน
ไปกดอะไรนะ
ทำไมกูขวางแล้วทำไมกูกระเด็นเองวะ
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ
หมดแดง
ไม่กดพี่นะไม่กดพี่นะ
มอด
แม่
มอเทเลอร์ไทยแลนด์
โอ้ย
ผมมาจากกลางคันหน้าให้พี่ไม่ต้องห่วง
อ๋อเทเลอร์เหรอเออใช่ใช่ฮะใช่หางเทเลอร์ด้วย พี่ใช้ใช้ใช้ของของช่างช่างบอมอะ เทเลอร์
ใช่ใช่ของช้างบอม
ใช่
ของอีซูซูนะ
เอ้ยปุ้นแม่งโกงวาร์ปมา
มันเป็นไอ้นี่พี่หางหางล่องหน
ผมไม่ได้อัพ
ปุ้นแม่งขี้โกงวะ
ผมจะไปเล่นไอ้นี่ต่อไงผมเลยรีบผมจะไปเล่น บี เอ็ม จี ไปซิ่งต่อไปแข่งก่อน
เกมอะไรวะ
โอ้โหโอ้โห
ใครวะป่ะ
คุณไล่ชนดิ
ขอเขาอัปเดตหน่อย
ไล่ชนดิไล่ชนเบาหวานดิ
อย่ามามั่วกับฉัน อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับฉัน
เอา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 กูขับอยู่ดี
เอาเอาเอา
อะไร
ๆกูขับอยู่ดีๆได้ คลิปแล้วคลิปแล้ว
เฮ้ยไม่เกี่ยว
กูบอกเลยคลิปแล้ว
ไอ้ปุ่น ปุ่นไปทำไมหน่อยนู่นน่ะปุ่นไปทำไมนู่น
ไอ้ยังให้ขับอยู่ดี
เอ้ยคลิปนี้มีแต่บันเทิงฮะ
อยากรู้แค่วันนั้นน่ะ
วันไหน
อยากรู้แค่วันนั้นน่ะใครอ่ะที่ที่หนีอ่ะ
ใครอ่ะ
วิ่งกันอยู่สองคันวันนั้น คนอยู่ในนี้แหละ
วุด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 
เอ้
ใครวะ
ย เอ้ย เอ้ยเรียบร้อยมากกันข้างอ่ะ
เรียบร้อย
ลอยมาฝั่งตรงข้ามอ่ะ เฮ้ย
โอ้ย
เปลี่ยนมาแล้วบรรทุกทันไหมเนี่ยตายเถอะ
ขอแซงนะบุญนะ
ผมขับโลเพอยู่เห็นไหมเนี่ยรถขึ้นเนินเนี่ยขับไปซะเร็วเลยแล้วก็คว่ำ
ไม่คว่ำเว้ย ของพี่มันของแท้น้องเม็ดหมดไหมตอนนั้นมันวิ่งกุ้งวันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เบียร์หรอก
อย่ามา
ที่อยู่ข้างหลังไม่ใช่เบียร์หรอกกุ้ง
โอ้แล้วเหี้ยแล้วชนบอดไว้กูอีก
ใครอะ
เปลี่ยนเป็นรถบรรทุกทันเปล่าวะเนี่ย ไม่ตายสิ
ตอนนี้อยู่ที่ประเทศไหนวะจีนนะเหรอ
ฮะ
ประเทศไหนวะเนี่ย
มีจีนด้วยเหรอ
ญี่ปุ่นเหรอ
ผมว่าพี่อ่านขับได้นะพี่อ่านน่าจะขับช้า
เออพี่อันขับช้าใช่ใช่พี่อันขับได้
แต่เขาไม่เล่นเลย พี่อ่านเขามัน
ดูดิผมขึ้นเนินอ่ะขึ้นไม่ไหวเนี่ย
แต่อันนี้ดูรู้สึกว่าอีซูซูขับดีกว่านี้เยอะเลยนะ
แล้วลิงก์เดิมกูอยู่ไหนวะเนี่ย
อีซูซุขับดีกว่านี้เยอะเลยกันนี้มัน
เหี้ยเลย
ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ แต่ถ้าขับช้าๆโอเคอยู่
เอาเป็นว่าผม ผมไปรอที่ส่งงานนะผมไปทำธุระข้างนอกก่อน
ข้างหน้ามีด่านนะ
โอเคจ้าปุ่นเจอกันครับ
โอ้
เลย
เราเดินไปหาสาว
เออไม่อาสาวอีก แล้วเป็นเป็นการพูดที่ขิงแบบแบบไม่น่าขิงอะ
เออ
ขิงแบบวาร์ปไปแล้ว <laughs> ผมพูดไม่ถึง ไปอยู่หลังสุดเลยยังไม่พูดเลยเนี่ย
เป็นรถบรรทุกทันเปล่าวะนะ
หาย
พี่อยู่ไหนพี่
ไม่รู้อะ
แล้วมันทุกอะไรล่ะใกล้จะถึงแล้วเนี่ย กูโดนจับอีก
จบงานนี้ไปเล่นรถบรรทุกต่อ
กูโดนจับอีกแล้วเนี่ย เอาบรรทุกกันไหนบรรทุกหรือว่าเอา อะไรดี
เอาบรรทุกแล้ว
โอ้ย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 อยู่อยู่อยู่ คุมยากจัด
บรรทุกแล้วแม่แม่ลูกว่าล่ะไม่ว่าอะไร
ได้ได้ได้หมดหัวลากก็ได้มีแต่หัวลากแต่งไป แม่ลูกไม่ได้แต่งไม่ได้แต่เบรกด้วยเอา เรียบร้อยชนไปอีกหนึ่ง ไม่รู้เขาปรับเปล่า วิ่งงานยังไงให้ติดลบวันนี้ โดนปรับความเร็วเป็นว่าเล่นเลย นี่ยังนี่ถ้าไปส่งงานนี่คือกูติดลบอ่ะบอกเลย
<laughs>
ทั้งโดนปรับไอ้ถ้าไม่เอาโดน damage มานะวุฒเอ้ย
ตายอ่ะ
เอฟ เจ็ด กันแล้วนะ
เข้า เข้าอูกันอย่างเดียวแล้ว
เออก็อุ่นอย่างเดียวเลย อุ้ยเจ้าพีที่ไปไหนเจ้าพี กลัวแหกดีว่ะ กลัวเจ้าพีแหกว่ะถนนเนี้ย
ไม่ได้รีบไม่ได้รีบ
ไม่รีบแต่ไปนู่น
ไม่ได้รีบไม่รีบ
ไม่รีบแต่ไปนู่นแหละทางโค้งทางอะไรก็ไม่เบรกอ่ะ
เออ
ดูแบบกลัวแบบจะแหกมากเลย
อ๋อจะแหกเองแล้วนะโอ้
เนี่ย สะบัดสะบัดสะบัด นี่เรียบร้อยกูว่าอะไรไงพี่ <laughs> วุฒระวังวุฒ อุ้ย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 
เฮ้ย
ไอพีก็หลบเกิน พีก็หลบแบบโอ้โหหลบแบบดิจิตอล
แบบดิจิทัลเลยโอ้โห
เออเราเราต้องลบลบไปลิงก์เดิมออกใช่ไหม
ไม่ต้องพี่วางทับได้เลย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ไหนอะ หาตัวพ่วงอะ
เดี๋ยวถ้าลบออกเลยก็ได้ลบออกก็ดี แต่ถ้าวางทับมันก็ได้เหมือนกัน
เฮ้ยแหก
เดี๋ยวมันจะซ้
โอ้โอ้โอ้
โค้งนี้น่ากลัวพี่โค้งนี้น่ากลัวพี่พี่โค้งนี้น่ากลัวพี่เอาเลยไฟแวบๆด้านหลังกูว่าแล้วลอยอีกแล้ว
ร้อย
ำใช่ตัวนี้
แหกโค้งเดียวกันเลย
ลอยอีกแล้ว
ไม่เมื่อกี้ผมตั้งใจตั้งใจจะชนไงแต่รู้สึกงั้นไม่ไม่เป็นไรวะ
ตั้งใจเย็น เฮ้ยรถผมปลาคุ้มครองไงหนู ใจเย็นนะรถผมปลาคุ้มครองนะ แต่เอาจริงนะขับขับโตโยต้าเอาจริงๆโดยรวมนะ สมจริงว่ะ กับผมอะไรอะสมจริงแบบพอเราหักไปเยอะก็ลดเสียงที่จะพลิกคว่ำง่าย
อืม
ใช่
อืม
แต่บางทีมันก็ง่ายเกินไป
บางทีก็ง่ายเกินเลย
มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันคว่ำ
<laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว
ไหนปุ่นปุ่นปุ่นถึงยังปุ่น
คนมันถึงกันตั้งนานละ
ไม่ไม่หมายถึงคนเนี่ยมาถึงยังที่ออกไปข้างนอกอะ
ไปหาสาวอยู่มั้ง
ธุระยาวอะไรทั้งนั้นนะ
อืม
คือกะจะให้เราออกจากเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ตกใจนึกว่า
เอาเบียร์มาส่งเอาเบียร์มาส่งที่คนคนที่ทำอะไรนี้เลยละ ไซต์ก่อสร้างได้
ขอโทษด้วยครับเบียร์ของคุณหมดอายุแล้ว
ไม่ได้หมดอายุอะผมกินหมดแล้วครับ
ความเป็นว่าเล่นเลยเมากันมาหมดเลย โอ้สุดยอดวะใช้งานนี้เขาเลี้ยงแบบเลี้ยงเบียร์เลยเหรอวะ
เออ เลี้ยงเบียร์กันโอ้โหเป็นรถอ่ะเต็มคันรถเลยอะ
อุ้ยไอพี่มันจะชนกูให้ได้จริงๆอืมเลี้ยงเบียร์เป็นแบบสี่คันรถอะสั่งมาก็เยอะ
โอ้
นั่นเฉียดกูอีกแล้ว ได้สามพันแปด กูวิ่งคุ้มไหมนะ โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยแล้วกันนะครับกับช่อง MPN Gamer นะครับแล้วก็ TikTok Violet นะครับแล้วก็ช่องเช่าพีทาง TikTok ด้วยแล้วกันนะครับ
เจ พี เกมครับ
อะไรนะ
เจ
เออ G เจ
พีเกม
พี Game เออใช่ใช่เจ
เอพีเกม
พี Game เออมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนรายชื่อแล้วเหมือนกูเลยเนี่ย <laughs> ชื่อเปลี่ยนไปมาเล่นเหมือนกัน เจ้าพีบ้างไอ้ เจ พี Game บ้าง โอเคฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสามช่องทาง สี่แพลตฟอร์ม สี่ สามคน สามแพลตฟอร์มแล้วก็ทุกทางในโซเชียลนะครับ วันนี้ผมและรถ Toyota Hilux Revo และเกม Euro Truck Simulator ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบายไปละ